สองสาม เออ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
พูดช้าๆขอบคุณสำหรับคำถามครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ ครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรผมแค่จริงๆอ่ะเราชอบดูสไตล์แบบสไตล์อเมริกันสไตล์ฝรั่งที่เขาแบบว่าแต่งบ้านทำบ้านอะไรกันแบบเนี้ยแล้วก็แบบมีเล่น
อืม
trick or treat เราเลยทำอะไรกันเล่นๆนิดๆหน่อยๆไม่ได้จริงจังเพราะว่าตอนที่น้องถ่ายคอนเทนต์กับผมถ่ายคอนเทนต์เราว่างไม่ตรงกันตอนนั้นผมอยู่เกาหลีน้องเขาก็ถ่ายแล้วแล้วก็เอารถช่วงนี้มีคิวซีรีส์เยอะมาก ผมเองก็มีคิวงานเยอะก็เลยแบบอย่างไอที่ผมถ่ายนั่นนะคือก่อนวันฮาโลวีนวันที่30นะ
อืม
ถ่ายเที่ยงคืนเสร็จตี 3 ลง
อืม
11 โมง
อืม
ถือว่าทันอยู่ก็คิดว่าเอ้ยไม่เอาแล้วเหนื่อยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
ทาน
ลงแล้วกันอยากจอยด้วยครับ
พี่อู๋เขาก็เยอะ ครับ
น้อง น้องหมาปากก้ามไซเลนใช่ไหมครับโอ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นตั้งแต่เขาถ่ายแล้ว
เราเป็นคนถ่ายให้หรือเปล่า
อืม
ผมอยู่เกาหลี
เออโอ้โหเขาบอกเกาหลี
ผมอยู่เกาหลี
อืม
ปีหน้าเลยนะครับ
ผม คุยกันแล้ว
ไม่ถ่ายแล้วครับ
<laughs> เอาเอา
เอารอดูปีหน้าฮาโลวีนเราดูเป็นปี
เอารอดู
by ปีไปไม่ได้วางแผนผมว่าไม่ได้คิดอะไรชิวๆสนุก
เป็นปีปลายปีแล้วกัน
คาดหวังลอยกระทงได้ปะ
ลอยกระทงเหรอครับ
วันไหนนะครับ
ผมคิดว่าจะพารถไปประกวดนางนพมาศอยู่ครับ
ทำไมอ่ะ
กำลังหาเวทีให้ก็เขาโอ้โห
เขาสวยขนาดนี้
เขาได้ทุกดูใบหน้าเขาด้วยฮะ
อืม
จะมองหล่อก็หล่อ
อืม
ได้ไหมไปประกวดให้พี่หน่อย
ไปประกวดอาสาขาไหน
ขอบคุณสำหรับคำถามนิดนึงไหนลองดิหนึ่งสองสาม
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
เฮ้ยว่าอย่างนี้ไม่ถูกว่าแบบไทยสิ
ไหนต้องไหว้ให้น้อง
อย่างนี้เอามือไว้ที่อก ไปก้มไป ขอบคุณสำหรับถอนสายบัว
เฮ้ยต่อสายบัวด้วยเหรอ
ใช่ก็ดังนพมาศ
อ๋อ
เอาหนึ่งสองสาม เออ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
พูดช้าๆขอบคุณสำหรับคำถามครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
ไม่ได้ผมเป็นพี่เลี้ยง
อันนี้เป็น mentor อย่างเดียว ผมว่าน่าจะมันอยู่นะ
เดี๋ ยวผมอ้าวแสดงว่า <laughs> อ้าวแล้ว เดี๋ยวรอดูผมหาเวทีก่อน
ปีนี้อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นปีหน้าก็ว่ากันไป
เดี๋ยวขอเทรนก่อนครับ
ครับ ครับ
พูดถึงซีรีส์ของพวกเราบ้างเป็นไงบ้างคะผ่านมา6 EP แล้ว
โอ้โหเข้มข้นมากๆ ก็ได้เห็นกระแสตอบรับจากแฟนๆ คือแบบสุดๆ เลย คือตอนนี้แบ่งพรรคแบ่งพวกแล้วเรียบร้อย ตอน EP 5 เนี่ยยังแบ่งยังเห็นอยู่ว่าครึ่งๆ แต่พอ EP 6 มาปุ๊บ ผมรู้สึกว่าประชากรแม่คุณพีมเนี่ยเริ่มจะน้อยลงแล้ว เพราะว่าสิ่งที่ผมทำไว้กับคุณทันเนี่ยเยอะเหลือเกิน ทำร้ายจิตใจเขามากเกิน
มันแต่ว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถด้านการแสดงคุณเลยนะ
เออ
มันเหมือนเวลาแบบพี่ตัวร้ายที่เขาเล่นแล้วแบบไปตลาดแล้วแม่ค้าเกลียดจริงๆอ่ะ
ก็จริง
เออ
เรียกว่าเราเข้าถึงบทบาทไงประชากรแม่เราเลยน้อยลง
แล้วนี่เขาก็เลยแบบไอ้นี้ด้วยความที่เขาเล่นแล้วน่าสงสารด้วย แบบยิ่งน่าสงสารเขาไปใหญ่ก็เลยแบบโอ้เข้มข้นกันเลยครับช่วงนี้ซีรีส์
นอกจากนี้ EP ที่ผ่านมาก็ แซ่บดุเดือดเหมือนกัน
ครับ
ยังไงบ้างคะคนกรี๊ดกันลั่นเลย
ก็มันผมว่ามันเป็นโอกาสที่ทั้งสองตัวละครเข้าใจกัน มีโอกาสได้พูดถึงคือบ้านผมเกิดแบบนี้ไม่เคยได้รับความรักหรือไม่เคยอะไรเลยแล้วเขาก็รู้ว่าเราคือใครเขารู้ว่าเราผ่านอะไรมาเพราะฉะนั้นแล้วการที่เขา เป็นคนเข้ามาจูบเราก่อนนะ
เอ้ย
มันเป็นจังหวะการยอมรับกันและกันใช
การยอมรับกันและกัน่ใช่ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นแค่รู้สึกว่าเขายอมรับในความรู้สึกของเราแล้วเรารู้สึกว่า เรามีคนที่อยู่ข้างๆเราในวันที่เรา รู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วที่เหลือคือนำพาไปเรื่องของความรักแล้ว
ไม่เพราะเราก็แบบซ้อก็หยอดเขามาตลอดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
การหยอด
ล่อลวง
ผมว่า
ล่อลวง
<laughs> หยอดตอนนั้นกับหยอดแค่กับตอนนี้มันคนละ feeling กันเลย
ก็ยังล่อลวงอยู่
ก็ยังรอลวงอยู่
รู้ได้ไง
คุณดูตอนจบ EP 6สิ
ผมอาจจะแบบ
คุณอย่าไปพูดเยอะ
<laughs>
EP 7มันหนักเหมือนกัน
เออจริงแต่อยากตอนต่อไป
แล้วดูกับแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยสนุกนะครับเพราะว่าเราได้เห็น react แบบณตอนนั้นจริงๆแล้วดีคนนี้เขินนั่งไม่ติดเก้าอี้เลย
ผมเขินสิครับผมต้องเขินอยู่แล้วใครจะไปเห็นตัวเองแบบนั้นผมเขิน
เอาจริงๆนะคือเราก็แบบเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออว่ะมันก็ รู้สึกฟินครับเพราะว่าเราได้เห็น react แฟนๆจริงๆเลย
อ่ะงั้นแบบ EP ต่อๆไปแฟนๆจะได้เห็นความเข้มข้นแบบยังไงในความสัมพันธ์ของพวกเราทั้งคู่ค่ะ
ก็ทุกคนก็จะให้เห็นถึงแบบปัญหาตอนสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้แล้วนะครับว่าทันรู้ความจริงแล้วผมก็เดินเข้ามาพอดีทีนี้นะครับจะต้องมาดูกันแล้วว่าพีมจะจัดการปัญหาตรงนี้ยังไงต่อ
ใช่มันจะเป็นยังไงแล้วทันจะทำอะไรต่อเพราะว่า
ใช่
มันก็ทิ้งปมเอาไว้แล้วผมเชื่อว่าเข้มข้นแน่นอนรอดูกันใน EP 7 ครับเสาร์นี้นะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง ครับทางช่องวัน 31 หรือว่าถ้าดูไม่ทันดูย้อนหลังทาง iQIYI ครับหรือ
ใช่
world.iq.com ครับ
ใช่ก็จริงๆถ้าใครที่เพิ่งมาเห็นพวกเราณวันนี้นะครับแล้วยังไม่ได้ดูก็ไปดูย้อนหลังรัวๆกันได้เลยครับ
โอเค
งั้นทิ้งท้าย หาแบบชวนแม่ๆกลับมาอยู่ทีมเราหน่อย
อ๋อ
อ่ะแม่กลับบ้านเร็วๆ
ก็จริงๆผมมาได้ทำได้เปิด space คุยกันใน X ไปบ้างแล้ววิเคราะห์ผมว่าก็เป็นการดึงแม่ๆกลับมาบ้างแล้วก็คือเยอะเลยนะผมให้รู้สึกว่าโอเคถ้าถามในความรู้สึกของผมนะผมว่าตัวละครพีมที่ทำออกไปมันก็แอบแย่นิดนึงไม่นิดนึงก็เยอะแย่เยอะอยู่แต่ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าเขาคงมีเหตุผลบางอย่างแหละที่ทำออกไปต้องรอดูว่าเหตุผลนั้นเป็นเหตุผลอะไร ก็ฝากเชียร์เป็นให้กำลังใจความรักของพวกเราทั้งสองคนด้วย
ผมว่าสุดท้ายแล้ว มันคือชีวิตของมนุษย์อะครับในการกระทำผิดอะผมไม่รู้ว่าการ convince ให้เราเห็นใจการกระทำผิดเป็นเรื่องที่ถูกต้องมันเป็นการ romanticize หรือเปล่าแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า
อืม
ให้เข้าใจดีกว่าให้แยกออกว่ามันคือการแสดงแล้วก็
อืม
ถ้าคุณจะอินกับบทบาทคุณไม่เป็นไรเลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันคืออีกหนึ่งอย่างที่ตอบแทนด้านการแสดงออฟโรดนะว่าออฟโรดทำได้ดีมากๆในจุดนั้นคือผมว่าในฐานะนักแสดงมันเข้าใจได้มัน คือสมมติว่ายิ่งเราพยายามสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะได้บทเรียนเองตัวละครเขาก็จะมีการได้บทเรียนว่ามันจะเป็นยังไง
อืม ใช่
เดี๋ยวเราให้รอดูติดตามไปกันดีกว่าอะไรอย่างนี้
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ